Yo yo มึงบ่นควยอะไรสัตว์ เดี๋ยวกูก็ล่อแม่งอย่ามันล่อแข้งเดี๋ยวมึงล่อแล่ และมันระยะที่มันออกมาจากมึงเนี่ยมันบอกถึงพ่อแม่ รามึงยังกระจอกมึงกลับบ้านไปก่อนอย่ามาร้องแพร่ม และมาเจอกับกูมึงเตรียมใจก่อนเดี๋ยวมึงร้องแน่ คำเท่ๆเฟี้ยวๆของมึงที่มึงบอกนะกูพร้อมแก้ คำที่มึงจดที่สะบดเดี๋ยวสลดกูจะกดจนไม่รอดแน่ แล้วมึงจะหมัดหรือจะตีหรือว่ามีคนละเล่มกูก็พร้อมแลกและตำแหน่งแชมป์กูพร้อมแทรกถึงกูจะมาเป็นรอบแรก และกูก็มาโชว์ face โชว์ flow แต่ว่ามึงยังมาโชว์ fake โชว์โคเห็นตอนมึงแรปกูฟังแล้วโคตรจะงงมันก็คงมีแต่ควายเข้าไปแวะเข้าไปชมโถไอ้พวกแว้นดูกูแซ่จนระบมในไอ้ดึงตึงกูไม่เห็นสักคนและไม่เก่งยังจะดึงยังจะเบงฉันจะงง